การขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอประโคนชัย โดยในปีงบประมาณ 2566 อำเภอประโคนชัย มีผู้ตกเกณฑ์ในระบบบริหารจัดการข้อมูลการพัฒนาคนแบบชี้เป้า TPMAP ทั้ง 5 มิติ จำนวน 428 ครัวเรือน เพิ่มเติมจำนวน 15 ครัวเรือน รวมทั้งสิ้นจำนวน 443 ครัวเรือน ครัวเรือนที่สามารถพัฒนาและแก้ไขปัญหาได้ด้วยตนเองจำนวน 379 ครัวเรือน และครัวเรือนที่ต้องสงเคราะห์จำนวน 64 ครัวเรือน โดยเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2566 นายกิติพัฒน์ กะวัง นายอำเภอประโคนชัย ได้ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในพื้นที่บ้านโนนศิลา หมู่ที่ 9 ตำบลเขาค้อ โดยมีครัวเรือนที่ต้องช่วยเหลือจำนวน 2 ครัวเรือน ในการนี้ท่านนายอำเภอประโคนชัย พร้อมด้วยส่วนราชการ ผู้แทนกิ่งกาชาดอำเภอประโคนชัย เครือข่ายกองทุนหมู่บ้านอำเภอประโคนชัย นายกเทศมนตรี กำนัน ผู้นำท้องที่และผู้นำท้องถิ่น ได้เยี่ยมเยียนสอบถามปัญหาให้กำลังใจ และมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ตามโครงการคนประโคนชัยไม่ทิ้งกัน ให้กับทั้งสองครัวเรือนดังกล่าวนี้อีกด้วย ซึ่งทำให้ครัวเรือนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถอยู่รอด และดำเนินชีวิตแบบพอเพียงอย่างยั่งยืนต่อไป